อยู่ดีๆก็ไม่เป็นนะ ด่าคนโน้นด่าคนนี้นะ ไม่รู้บวชมาทำไมก็ไม่รู้บวชมาด่าเขา เห็นก็พูดธรรมะ เห็นคนมา นับถือเขาก็อิจฉาตาร้อนกิเลสเผาหัวตัวเองอยู่ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ นี่ เนี่ยวันนี้เกิดมาก็หนักเลยนะ <laughs> นะ การพูดธรรมะเนี่ยเขาเอาพระธรรมมาพูดมาให้กำลังใจวิธีปฏิบัติพูดถึงเรื่องทุกข์นะ เข้าใจไหม ไม่ใช่มาพูดด่าคนโน้นคนนี้คนนั้นผิดคนนี้ถูกคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีมันหน้าที่ของพูดธรรมะไงอย่างนั้นนะ ฮะ เขาดีไม่ดีเขาชั่วกรรมของเขา อะ คนไหนจะเชื่อจะนับถือมันก็เป็นบริวารของเขา กรรมของเขา ฮะ แกว่งปากหาเสี้ยนอยู่เรื่อยนะ ฮะ ไม่ใช่แก่งตีนนะแก่งปากหาเสี้ยนนะ เป็นพระแท้ๆนะบวชมา เห็นเขาพูดธรรมะก็ไปด่าไปว่าเขา มันดีก็เทศธรรมะให้คนเชื่อฟังเขาสินะเอาธรรมะมาเผยแพร่เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ประกาศสัจธรรมประกาศความจริงไม่ใช่ไปตำหนิคนอื่นเขา ตัวเองเจ๋งตัวเองดีก็เทศธรรมะ พูดถึงเรื่องธรรมะนะ พูดถึงเรื่องทุกข์เรื่องวิธีดับทุกข์นะ ไม่มีปากไงมีปากไว้ด่าคนอื่นนั้นไม่ใช่ธรรมะนั่นนะ เขาเรียกว่าแก่งปากหาตีนหาเสี้ยน นะ พูดตรงๆอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยนะหลวงตาไม่ได้โกรธหรอกเห็นแล้วก็โอ้โหนะ ไม่รู้อะไรโลกนักหนาอะไรบวชมาแท้ๆนะ อย่าบิณฑบาตเจอกันก็แล้วกันนะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการพูดธรรมะเนี่ยมันต้องพูดธรรมะจริงๆอะนะ ไม่ใช่ไปพูดด่าเขา ตำหนิเขา เห็นไหม บางทีโยมเขาก็พูดธรรมะได้ดีกว่าพระ จริงๆนะหลวงตาไม่ได้รังเกียจนะเห็นไหม อย่างพวกอาจารย์โน่นอาจารย์เนี่ยนะเห็นไหม เขาก็เป็นโยมเขาก็พูดเรื่องธรรมะธรรมะออกจากปากใครก็เป็นธรรมะนะจำไว้ นะ เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมะนะมันเป็นสากลนะ อย่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ นะ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ย มันมีอยู่ทุกตัวทุกคนนั่นแหละเนาะ นะ ส่วนคนอื่นเขาจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของเขา นะอันนี้มาซัดกูนะ เพราะว่ามีกรรมกับกันกูก็เลย กูจะจองกรรมกับเขาเนี่ย <laughs> มันก็เกินไปนะกูก็ไม่เคยว่า นะ จะดีจะเลวจะชั่วมันเป็นเรื่องของเขาอยู่กับร้อนให้เป็นอยู่กับเย็นให้ได้ นะ มา อย่าบวชมาเสียข้าวสุกนะบวชสนุกสนานนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันเป็นการแก้ไขตัวเองนะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองคือการแก้กรรมก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะ เปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองนะ ไม่ใช่ไปอิจฉาตาร้อนเขาเห็นเขาได้ดีก็โอ้ยนะจริงไหม อิจฉาเขาเขาก็เป็นบริวารของเขา อยู่ๆเขาจะไม่มีคนมาฟังมันขนาดนั้นมันเป็นเรื่องกรรมของมันนะยิ่งมันดังเท่าไหร่มันก็ยิ่งเดือดร้อนเท่านั้นมีคนไปหามันเยอะมันจะมีเวลาได้พักผ่อนไหมล่ะคน <laughs> จริงๆนะ ไม่รู้สีรู้สาอะไรเลย ใช่ไหม ถ้าอยากดังถ้าดังนะกับความสงบมันขัดแย้งกันนะ ฮะดังมามันไม่มีความสงบหรอก นะ จำไว้ มันอยู่ตรงกันข้ามเลยถ้าอยากสงบก็อย่าอยากดัง ถ้าดังแล้วเนี่ยมันไม่สงบหรอกมีแต่คนไปหามีแต่คนมาหาไม่ได้พักได้ผ่อนเห็นไหม นะจริงไหม แต่นั้นก็เป็นเรื่องของบุพกรรมแต่ละคน จำไว้ อย่างคนที่เขามีบริวารเยอะเนี่ยนะ มีพูดอะไรเขาก็ฟังเห็นไหมตามไปก็เป็นกรรมของเขาเป็นบุพกรรมของเขาทำกรรมร่วมกันมาอย่างหลวงตาสิ้นคิดนี่พูดยังไงเขาก็ไม่ฟังไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่าอะไรล่ะเพราะไม่มีกรรมต่อกัน นะ จริงไหมล่ะ คนเราสร้างกรรมมากรรมจำแนกสัตว์ เนาะ กรรมใครกรรมมันเขาสร้างบุญบารมีมาเขาสร้างกรรมมาแบบไหนเขาก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆไป เนาะ
หลวงตา ช่วงนี้มีกระแสพระ ระดับมหาระดับสูงเนี่ยโจมตีฆราวาสสอนธรรมถึงขั้นว่าเป็นการทำลายศาสนาพุทธเนี่ยมันถึงขั้นนั้นไหมครับ
อ๋อ
ฆราวาสสอนธรรมทำลายศาสนา
อ๋อ เอา เขาสอนธรรมไม่ใช่เหรอ สอนธรรมมันก็เป็นธรรมอ่ะ นะ คนฟังเขาก็มีวิจารณญาณมีปัญญาอยู่หรอกจริงไหมคนไม่มีปัญญาเชื่อแต่พึดแต่พือก็เขาเชื่อไปกรรมของเขา นะ มันก็สร้างจากความขัดเนื้อร้อนใจนั่นน่ะเห็นไหม มันก็ธรรมดาแหละนะพูดถึง ก็ว่ากันไปว่ากันมาอยู่อย่างนี้แหละ หลวงตายังเปรียบเหมือนต้นมะม่วงอ่ะ รู้จักต้นมะม่วงไหมสองต้น ต้นหนึ่งไม่มีลูกไม่มีอะไรเลย สบาย ต้นไหนมีลูกดกๆเนี่ยโอ้ค้อนมั่งไม้เขา <laughs> จริงไหม มันก็ธรรมดา เมื่อหลวงตาเนี่ยก็ธรรมดาเขาจะด่าก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ที่ด่ากันมันเป็นพระไง พอดีมันเปรียบกันได้เลยนะน้ำหนักเท่ากันต่อยกันได้ ดูแล้วเป็นพระด้วยกันเนี่ยมาด่ากันนะอยู่ดีๆกูก็ไม่เคยรู้จักด้วยนะ พูดซะโอ้โหใช้โวหารนะ นะ อย่าเอามาตรฐานของตนไปตัดสินผู้อื่นอย่าเอามาตรฐานผู้อื่นมาตัดสินตน นะส่วนใครจะด่าใครจะว่าก็ไม่ว่าหรอกอย่ามาด่ากูก็แล้วกันนะ นะ จริงไหมล่ะ กูไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเนี่ยจริงไหม อันนี้มาด่ากูเนี่ยกูก็ กูก็พูดมั่งกูขอชี้แจงมั่งนะท่านอาจารย์นะ อย่าให้เจอนะบิณฑบาตเจอกันนะ นะ พูดแล้วก็ ผ้าอะไรไปด่าคนเนาะแปลกไหม มันกิเลสหยาบๆนั่นน่ะ นะ หาแต่ความทุกข์ให้ตัวเองอะเนาะ นะ ไปด่าคนอื่นเขาก็เหมือนด่าตัวเองนั่นแหละกรรมอะนะ จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นความยุติธรรมมันความยุติธรรมยุติ หยุด อยู่ที่ตัวเราเองเนาะ วันนี้ก็เขาจะมาให้กูรดน้ำมนต์ให้กูก็ทำไม่เป็นจริงๆฮะสมัยก่อนเนี่ยมาให้คนกู มาหากูเนี่ย ไม่รู้พระองค์ไหนไปโกหกเขาว่าต้องไปแก้ราหู มาหากูเนี่ย กูบอกว่า มานิมนต์หลวงตาไปแก้ราหูให้หน่อย กูก็เลยถามว่าราหูเป็นลูกใคร ไม่รู้ แล้วบ้านมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ไม่รู้แล้วมึงจะไปแก้ได้ยังไงกูก็ไม่รู้ นะ เนี่ยเขาบอกให้เอาของดำ8 อย่าง ของดำ7 อย่างเว้ยมาถวายว่างั้นโอ้ยกูไม่ชอบของดำกูชอบของขาวกูว่างี้ ฮะ นะ กูก็ไม่รู้แล้วกูจะไปแก้ได้ยังไง ไปแก้ราหูเอ้าพระองค์ไหนบอกมึงก็ไปบอกพระองค์นั้นล่ะแก้ เขาว่าใช่เขาก็เลยไป นะนี่เห็นไหมเขาก็เลยเป็นผลดีต่อพระองค์นั้นด้วยกูไม่ไปขัดผลประโยชน์แกไง ฮะ จริงนะใครอยากทำน้ำมนต์เนี่ยพระแถวนี้ทำน้ำมนต์ดูดวงสะเดาะเคราะห์เขาก็ทำไปนะ ทำไปเถอะกูว่าไงกูไม่ทำแค่นั้นแหละ จะให้กูทำกูทำไม่เป็น นะจริงๆนะ บางคนว่าบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายเองกูทำไม่เป็นไปนะพระองค์ไหนทำเป็นกูก็แนะนำไปวัดนั้นวัดนี้ท่านทำอยู่ นะจริงไหมเพราะมันไม่ได้มาเอาธรรม มันมาเอาสะเดาะเคราะห์มาเอาอย่างนั้น มันไม่สมควรแก่ธรรมเราก็จะไม่พูดธรรมะกับเขาได้อะ จริงไหม พูดธรรมะมันต้องพูดถือการถูกเวลาถูกคนจริงไหมคนไหนสมควรแก่ธรรมเราก็พูดธรรมะ จริงไหมคนไหนอยากได้หวยได้เบอร์ก็ไปเอาจุนจุนอ่ะ จริงไหม <laughs> ไม่ใช่เลยจอจอ นึกว่า77ไปแทง77บอกว่ามันออก00ก็จุนจุนไงว่าไงบอกอาจารย์ <laughs> เองไม่น่าโง่ <laughs> นะเนี่ยเลี่ยงบาลีศรีธนญชัยไปแล้ว นะหลวงตาทำไม่เป็นถ้าทำเป็นก็ไม่รู้นะแต่นี่ทำไม่เป็นจริงๆ ก็แนะนำไปวัดอื่น เห็นไหม ก็จะได้ไม่ขัดผลประโยชน์กับวัดอื่นเขาไง นะเขาจะไม่ได้มาเป็นศัตรูกับกูไงนู่นนะวัดนั้นนะทำสะเดาะเคราะห์นะ อย่างเงี้ย แกทำไปทำมานะไปแก้ไขสะเดาะเคราะห์เขาไปแก้ราหูกูเห็นหามเข้าโรงพยาบาลเรื่อยพระองค์นั้น ฮะเพราะความดันขึ้น <laughs> ทั้งโรคเบาหวานไม่รู้ไม่สะเดาะเคราะห์ให้ตัวเองมั่งกูว่าเงี้ย นะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย หลวงตาไม่ได้ห้ามใครนะแต่ไม่ทำ สิ่งไหนพระพุทธเจ้าไม่สอนอย่าไปทำมันเสียเวลา หลวงตาก็ตั้งปณิธานไว้ในใจอย่างนี้ นะ พระพุทธเจ้าสอนอานาปานสติกูก็นั่งดูลมทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกเดินจงกรมกูก็เดินมั่งนั่งมั่งนอนมั่งขอให้ฝึกสติเจริญสติในอานาปานสตินะ เห็นไหม ก็ทำเนี่ยทำไปจนได้เกิดมรรคเกิดผลขึ้นมาเห็นไหม ก็พอตัวเองอยู่ได้ ไม่เป็นหนี้ใคร นี่เห็นไหม โอ้ยเนาะนี่ไม่เป็นหนี้พระพุทธเจ้านะ เห็นไหม ตื้นตันในพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นไหมตื้นตันในคุณครูบาอาจารย์กราบศิโรราบนะเห็นไหม เนี่ยใจมันลงอย่างนี้